สวัสดีค่ะ รีวิวงานซ่อมบอดี้กับช่างบัวร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้คุณลูกค้าเข้ามาซ่อมบอดี้นะคะ เป็นอาการตรงฐานแตกนะคะ ก็คือจะเป็นฐานที่ยึดตรงบานพับนะคะ ด้านนี้แตกก็คือซ่อมอยู่ข้างในเนาะ ก็คือสภาพจะกลับมาสวยงามนะคะ น่าใช้เหมือนเดิม เครื่องของคุณลูกค้าจะเป็นตัวนี้นะคะ MSI GF75 นะคะ เป็นซีรีส์ตัวบางนะคะก็ตอนนี้ก็คือซ่อมเสร็จแล้วก็สามารถพับได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือใช้งานได้ตามปกติเลย ค่ะ ทีนี้ก็คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่มีอาการบอดี้แตกนะคะ ช่างบัวแนะนำให้รีบซ่อมก่อนนะคะ ก่อนที่จะบานปลายในอนาคตแล้วจะซ่อมไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อผ่านทาง LINE @Official ของทางร้านนะคะ หรือเพจ Facebook ได้เลยนะคะ วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ